เธอ A Wonderful Thailand
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเอส
ได้ฮะเอาตรงนี้เลยแล้วกัน
ตรงเลยใช่ไหม ครับ
ตรงนี้ work ตรงนี้ work มาวางก่อน
โอเค
เพราะเราจะไม่ลงไปกลางใกล้ แม่น้ำมาก
ครับเพราะว่า
เผื่อน้ำมันขึ้น
เอาที่น้ำมันขึ้นฟลังแคมป์มาดีกว่า
ครับ
ครับ
เรียนอะไรมาฮะ
เรียนภาษานะครับภาษาอังกฤษครับ
คือเอกด้านภาษาอย่างนี้ใช่ไหม major ภาษา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เหรอครับภาษาอะไรฮะ
อังกฤษนะครับ
อ๋อ major อังกฤษจบที่มหาลัยอะไรฮะ
ใช่ครับ ก็รามคำแหงนะครับ
อ๋อจบรามคำแหงเอ้านี่จบประเทศไทยเหรอ
ใช่ครับ ครับผม
เอาเหรอนึกว่าจบจากต่างประเทศในโลกนี้มีประเทศเยอะนะทำไมถึงเลือกมาเมืองไทย
ใช่ ใช่ ไม่รู้ว่าแบบเป็นธรรมชาติอะแบบ
มีธรรมชาติดี
แล้วก็คงก็ดี
อืมคนสวยด้วยใช่ป่ะคะ
แล้วก็ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมเขาเห็นด้วยครั้งเนี้ยนี่ครั้งนี้เขาเห็นด้วยครั้งเดียวเลยครั้งก่อนเลยเขาเออ อ๋อชอบเมืองชอบประเทศรู้จักประเทศไทยได้ไง
ใช่ครับ พ่อเรามาก่อนนะครับ
เอาเหรอคุณพ่อมาก่อน
ใช่ครับพ่อคุณพ่อมาก่อนแล้วก็
พ่อมาทำอะไร
มาทำธุรกิจนะครับ
อ่าฮะตอนนี้ทำงานยัง
ตอนนี้ทำงานนี้ผมก็ทำอยู่นะครับ
ทำงานอะไรครับตอนนี้
ก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับเป็นทำ acting อะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ acting อ๋อ แสดงหนังแสดงละครอะไรอย่าง
ไอ้คัน
ใช่ครับครับ
เงี้ยเหรอ เอางี้ดีกว่าเล่นละครเป็นใช่ไหม
ใช่ครับ
acting กับฟ้างหน่อยไหม
ไม่ใช่บน
ได้
สมมติ เป็นฉากว่าแบบ
เหนือเลยเหนือเลย
สองคนเป็นพระเอกนางเอก
ค่ะ
นางเอกเนี่ยยืนรอพระเอกอยู่ใต้รถเมล์นานมาก
มาเลย
อ่ะ
พระเอกมาช้า
เป็น
นะ
วัดข้างบน
นางเอกเนี่ยหงุดหงิดเฟี้ยวฟ้าวแล้วแบบอารมณ์เสียมากเราเนี่ยต้องไปง้อเขา
โอเค
ทำได้ไหมทำได้
ฮะ เราขอโทษ รถติดมากเลย
ไม่ต้องมาพูดเลยทำไมเป็นมาช้าอย่างเงี้ย
เราขอโทษ เวลานี้รถติดมากเลยไปกินข้าวกันเถอะ
ไม่ไป
นี่นางเอกต้องไม่ยอมต้องไม่ยอม
ยังไงก็ไม่ไป
เราต้องง้อให้ถึงที่สุด
ขอโทษนี่เราขอโทษแล้วนี่
ง้อให้ถึงที่สุด
ก็บอกว่าไม่ไปไงเบนไม่รู้เรื่องเหรอ
เห็นไหมไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ย acting ได้ acting ได้ปกติเล่นเป็นบทอะไร
ตัวโกงนะครับ
ตัวโกงเหรอเฮ้ยเอาเป็นตัวโกงหน่อยไหม
เฮ้ยเมื่อกี้จะเอาปืนมายิงอ่ะ
เอางี้เป็นตัวโกงนะ
ครับ
พี่เป็นพระเอกเพราะหน้าเราไม่ได้พระเอกจริงต้องพี่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ลองพร้อมกันเลยคืออะไร
เหรอ
ลองพร้อมกันคืออะไรคืออะไรคืออะไร
โอเคได้ ทำอะไรกันนะ
อ่ะ
เฮ้ย ทำไมยุ่งกับคนรักฉัน
คนรักของแกที่ไหนอ่ะนี่มันคนรักฉัน
นี่ไง มาอะไร
ฮะไม่ได้นับลืมเฮ้ยเอาไปเลย เฮ้ยกลัว เอาไปเลยเอาไปเลยพี่หาคนอื่นได้ อ๋อจบโอ้ เดี๋ยวนะพี่ดำริเราไปไหนละ ขอโทษฮะ
ไม่เหนื่อยเลยนะให้พี่กลางคนเดียวนะ
เอาล่ะเบน พร้อมที่จะไปล่องแก่งหรือยัง
พร้อมแต่ว่าอยากรู้ว่า
ว่า
แม่น้ำนี้ ลึกแค่ไหน
อ๋อ
ลกแค่ไหนเขาก็ถางเรื่อยๆป่ะคะ
ระดับความลึกความลึก
อ๋อลึกแค่ไหน
ลึก ลึก
deep deep อ่าฮะ
อ๋อดีฟ พูดไม่ชัดอะเราอะ
เดี๋ยวพูดไปสิ
คุณไม่ชัดหรือว่าฟังไม่ดี
ลึก น้ำนี่ลึกแค่ไหนคะพี่
พี่ช่วยไม่ได้จริง
มันจะเป็นช่วงที่เป็นแก่งจะไม่ลึกฮะ
ครับ
จะเป็นน้ำผ่านหินถ้าผ่านอุปสรรคที่เป็นหิน
ครับ
แต่ช่วงที่ ระหว่างแก่งต่อแก่งเนี่ยมันจะเป็นช่วงน้ำลึกครับ
อ๋อแก่งต่อแก่ง
และน้ำมันจะไหลเร็ว
นาทีระยะทางประมาณ
45 พอดี
4 กิโลครึ่ง
4 โล เอาล่ะและตอนนี้ครับเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเตรียมพร้อมที่จะพิชิตแก่งหินเพลิงที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้ว
เย้
นี
ค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะพี่ภาคเรามาถามพี่เขาก่อนว่าเรามีกฎกติกายังไงบ้างถ้าจะลงล่องแก่งเนาะ
่
อย่างแรกเลยนะครับต้อง ฟังเชื่อฟังในหัวในท้ายซึ่งจะดูแล เราตลอดการเดินทาง
ครับ
นะครับการบังคับหัวเรือท้ายเรือ
ครับ
นะครับเสร็จแล้ว ที่สำคัญจริงๆก็คือ ต้องพยายาม save ตัวเองไม่ให้ตกเรือนะโดยวิธีการนั่งเดี๋ยวเราจะเซต สอนวิธีการนั่งที่ถูกต้องให้
ครับ
วิธีการนั่งที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะถอดรองเท้านะครับเพื่อที่ว่าขาเราจะนั่งจุดไขว่ห้างแล้วก็สอดไปในบวบเรือ
ครับ
บวบเรือยาง
อ๋อ
คือจะมี
แล้วมันจะทำให้ไม่หลุดไม่ลื่น
ไม่โยก ครับผม
ครับเสร็จแล้วเรื่องเทคนิคของการพายเรือนะครับเดี๋ยวขอพายนิดนึง
ครับ
พาย เราจะมีพายลำละ4อันนะครับการจับพายก็จับที่
ครับ
ปลายของพายนะครับแล้วก็จับกึ่งกลางของพายอย่าสั้นไปหรือยาวเกินไปแล้วการพายธรรมดาอย่างนี้ฮะ
ล่าสุด
ครับผม
ไม่ต้องงัดอะไร
อ๋อ
ไม่ต้องงัด
ครับ
ค่ะล่าสุดตรงไหนยากที่สุด
อย่างนี้ครับ
อย่างนี้ยากที่สุดเอางี้คุณผู้ชมครับหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกเรามาถ่ายทำรายการวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นช่วงฤดูที่ควรที่จะมาเล่นแก่งได้มากที่สุดและก็เหมาะที่สุดและที่สำคัญฝนตกหนักที่สุด
อ๋อ
เรามาถ่ายรายการฝนตกหนัก2วันเลยที่อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ 5 <laughs> ระดับสูงสุดแล้วที่เล่นได้
5
ใช่เพราะยืนตรงนี้แล้วเห็นน้ำแล้วคือน้ำแรงมากๆคุณผู้ชมถ้าแบบยืนอยู่นี่ก็เหมือนจะปลิวแล้วอ่ะ
ดูน้ำดูน้ำดูน้ำนี่ดูน้ำ
น้ำแรงมากๆยอด
ดูเลยฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พิชิตแก่งเลย let's go
ไปเลยเย้
เวลาสั่งนะครับเก็บพายเนี่ยไว้กับเรือนะครับ จับเชือกเอ็นตัวไปข้างหลังเวลาเรือลงหน้าผานะครับ ลงหน้าผาที่กู้ภัยก็ยืนช่วยอยู่นะครับฝั่งนั้นมันจะ2 เมตรกว่านะครับความลึก
เย้ ในที่สุดพวกเราชายชาติทหารสองคนก็พิชิตแก่งหินเพลิงไปที่เรียบร้อย
ครับผม
มาแล้วค่ะ
อะไร
เหนื่อยหรือเปล่าจ้า
อะไรนะ
เหนื่อยครับ
นี่จ้า
อ๋อ
อ๋อ
นี่จ้า
โอเค
ขอบคุณครับ
กินเลยเบน
โอ้โหเฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ Cheers
ตอนที่สไลเดอร์ลงมาเป็นไงบ้างคะเบน
สไลเดอร์เนี้ยสนุกมากเลยเพราะว่าเราเมื่อก่อนไม่เคยแบบไม่เคยลองเลยครั้งแรกในชีวิตเราเนี้ยเลยตอนแรกเราตื่นเต้นมากเลยไม่รู้จะสนุกขนาดนี้
ใช่ไหม
สนุกมาก
ใช่ ในชีวิตผมไม่เคยลองแก่งก่อนนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งรู้ที่ประเทศไทยมีล่องแก่งอย่างนี้ด้วยนะครับก่อนที่ผมไปเรียนอ่ะผมแบบรู้สึกว่าแบบน่ากลัวตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าตอนที่เรียนนะแบบสนุกมากเลยนะครับที่เราปล่อยตัวอยู่ ในน้ำนะครับมันยากนะครับแต่ว่าแบบ มันมากถ้ายังใครไม่เคยมาต้องมาแน่เลยนะครับ จะแบบรู้สึกเองสนุกแค่ไหนนะครับ Wonderful Thailand
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ล่องแก่งกันเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วเนาะหิวไหมคะ
เอาละ
ครับหิวครับผม
เบน หิวงั้นเบนโชว์ฝีมือโอเคไหมคะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะทานได้หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบสิ่งที่แบบ
ได้ดิ
ทานได้ใช่ไหม
ฝันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ทำไมชอบ
มาแคมปิ้งแล้วแบบว่าต้มน้ำย่างปลาทำกับข้าวอยู่ในป่าอย่าง
เนาะ
แล้วก็ได้ปลาไม่ไหม้
เงี้ย
ไม่สิอย่าไม่สิคะ
อ๋อ
เอ๊ะ
เออ
ทำไมอย่างนี้ล่ะครับไม่เอาไม่ฮะ
ไม่แต่หนูชอบมากปลานิลค่ะเบนรู้ไหมว่าปลานิลปกติถ้าเรากินที่กรุงเทพมันจะเป็นปลาเลี้ยงปลาในกระชังใช่ไหมคะแต่
ครับ อืมใช่
ใช่ครับ
ที่เนี่ยเป็นปลาจากอ่างเก็บน้
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ำเนื้อจะรสชาติแตกต่างกันมากคุณผู้ชมอย่าย่างไหม้แล้วกันค่ะเบน
ใช่
เดี๋ยวรอให้ไฟเนี่ยเผาป่าให้หมดก่อนนะครับ
โอเค ได้
ไม่เอาค่ะเอาแค่กล่องนี้พอ อย่าไปเผาป่าเขา ปกติทำอาหารทานเองไหมคะ
ก็ทำบ้าง
ทำที่บ้านใช่ไหมเมนูเด็ดเคยเมนูโปรดเลยคือเมนูอะไร
ใช่ ผัดกะเพราข้าวหมูก็
จริงเหรอทำเองเหรอ
ทำเอง
อร่อยไหม
ก็อะไรเนาะ
ปลามันไม่มีเกล็ดนะนี่เนื้อล้วนเลยนะ
อ้าวแล้วไงอ่ะ
ก็คือถ้าไหม้มันก็ไหม้ไปเลยนะ
น้องรู้จักนี้เปล่า grill นี่ grill
กริวอะไรนะไม่กริวแล้วอย่างเงี้ย
เราบ้านเรากินแบบ medium ไงเนี่ยเรา
มีเดียม
กริว
โตมาผิด
กริวแปลว่าอะไรอะ
อะไรนะ
อ้าว
กริว
grill ไงก็ภาษาอังกฤษ grill แปลว่าอะไรอ่ะ
ย่างไง
อ๋อ
ทำไม
คิดว่าเป็นภาษาไทย
มาถามภาษาอังกฤษกับเรา
ปกติแล้วที่บอกว่าทำลาบทำพวกอาหารไทยใครเป็นคนสอนคะเบน
ก็ตอนที่เราไปสั่งข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยก็เราดูเอาเอง
อ๋อดู
ก็
อ๋อ
เอา
ทำเอาเองใช่
จำเอาครูพักรักจำ
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
เก่ง
ลาบหมูก็ทำได้ใช่
จริงเหรอ
ส้มตำก็ทำได้
ส้มตำก็จริงเหรอ
อันนี้กินอ่ะ
แล้วก็ ต้มแซ่บชอบ
ต้มแซ่บด้วยโอ้โหเนี่ยของจริงนะเนี่ย
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เป็นฝีมือของเบนแล้วก็ทั้งสองคนนี้
ใช่พี่ด้วย
เสร็จแล้วน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเรามาทานพร้อมๆกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้หนูหิวมากเลยค่ะหิวไหมพี่ภาค
หิวดิครับ
หิวไหมคะเบน
หิวครับ
ทานเลยเนาะ
พี่ไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอในเต็นท์
โอเค
เดี๋ยวพี่ปูที่นอนให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วหนูนอนไหนอะ
อะไรนะ
หนูนอนไหน
ข้างนอกแต่ถ้าให้ตำรวจ
ครับครับ
น้องนอกนะลืมนะ
โอเค
ข้างนอก
ที่มันเหมือนตบอย่างนี้เหมือนเดี๋ยวจะมีวิธีการอีกหลายอย่างนะ
ครับ
ไอ้เบนจะมี ใจมันกลาง
ไอ้เบนจะมี
ใจ
มันกลาง
เป็นหมดอะไรเนี่ย
ไปกับฉันและเธอกับ wonderful.